สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่นะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ ผมมาหา อาจารย์ใหญ่นะครับ อาจารย์ใหญ่ของผมนะนึกว่าอยู่บ้านนะครับจริงแกจะอยู่บ้านประจำนะครับวันนี้ เลยแวะมาหานะครับก่อนที่จะไปหาทีมงานนะครับก็เลย แวะก่อนนะครับท่านไม่อยู่พอดี <laughs> โทรหาก็บอกว่าไปทำบุญนะครับไปทำบุญไปกับพระ ต่างอำเภอว่าอย่างนั้นนะครับแถวๆในตัวเมืองนั่นแหละครับผม นะครับก็เลยโทรหาแล้วว่าจะดูนกหน่อยมีหลุดมาไหมแกก็บอกว่า ไปดูเลยนะครับผมโทรหาแล้วนะครับแกว่าดูเลยนะครับก็มีอยู่ 2-3 ตัวน่าจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะช่วงนี้เพราะว่า ตรงเนี้ยผมเคยได้นกหลุดไปก็คือเจ้าอ่างนะครับนกต่อผมเจ้าอ่างผมก็ได้จากตรงนี้แหละครับผม นะเพราะว่า จะมีคือจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนนกนะครับเป็นประจำเลยนะครับ บางวันนี่เปลี่ยนกันตัวหนึ่งนี่เปลี่ยนกัน3 ครั้งก็มีนะครับบริเวณจุดนี้นะครับ <laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับนี่ก็ไม่ได้มานานแล้วไงเผื่อมีนกหลุดอะไรมานะครับอาจารย์ใหญ่ผมไม่อยู่นะครับ ทัดทรายนะครับก็เดี๋ยวไปดูเลยครับพี่น้องครับเมื่อกี้เห็นนกดิ้นดิ้นนะครับ นะนกดิ้นดิ้นตัวหนึ่งเหมือน อะไรหรือเปล่าขาติดหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่น้องครับ นะ โอ้น่าจะตัวเดิมแหละพี่น้องครับไม่น่าจะมีตัวใหม่มาหรือเปล่านะส่วนมากถ้ามามันจะอยู่ตรงนี้ครับนกใหม่โอ้พี่น้องครับ โอ้ เนี่ยแหละครับ ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้เห็นมันดิ้นแบบ เหมือนมันขย่งขย่งนะครับพี่น้องครับ โอ้ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี่รู้หรือเปล่านะครับนี่ ฮะ ยังโชคดีนะครับพี่น้องที่มันยังยาวอยู่นะครับ ถ้ามันสั้นนี่เรียบร้อยครับ นะ ถ้ามันสั้นนี่เรียบร้อย นะครับกินข้าวกิน น้ำไม่ได้ก็จบโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าร้อนนะครับผม เดี๋ยวจะโอ้ จะได้ถ่ายให้พี่น้องดูว่ามันจะเจ็บขาหรือเปล่าล่ะครับทีนี้ ฮะ ต้องช่วยแล้วครับทีนี้ โอ้ครับดูครับเชือกครับ เชือกพันขานก นี่แหละครับอันตรายสุดๆนะครับ โอ้ เจ้าตัวรู้หรือเปล่าไม่ทราบนะไม่รู้ว่าจะติดตั้งแต่ตอนไหนนะครับนี่ดีนะที่มันยังวนรอบกรงได้อยู่นะครับ โอ้ ดูนะครับเดี๋ยวเอาลงก่อนครับ นี่แหละทำให้ นกขาหัก นะครับได้เลยนะครับนี่ โอ้ อาจารย์ใหญ่ผม <laughs> รู้หรือเปล่าเนาะว่านกตัวเอง นะครับเป็นแบบนี้ ในละที่ห้อยทีนี้ ครับโอ้ ตายตายตายแล้วครับดูครับพี่น้องครับ หาที่ห้อยไม่มีนะครับที่แขวนนกไม่มี นี่แหละ นะโอ้ ดีครับ ที่มันยังถึงข้าวถึงอะไรอยู่นะครับไม่งั้นนี่เรียบร้อยครับอย่างนี้นะครับ ให้ระมัดระวังเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับ นกนะครับที่ มีเชือกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ให้ระมัดระวังเลยนะครับไม่งั้นนี่ นกท่านอาจจะเสียขาได้นะครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ช่วยนกตัวนี้ก่อนนะครับผมโอ้ครับพี่น้องครับ ใช้ คงจะทรมานน่าดูครับ <laughs> ขาติด โอ้ เอาละครับต้องยอมนะครับขออนุญาตตาทราย นะครับไม่งั้นนี่เรียบร้อยนะครับ โอ้เดี๋ยวลูก ต้องรีบจับครับพี่น้องครับเพราะว่า กลัวมันบินกว่านี้แรงกว่านี้ครับ โอ้ ติดอะไรล่ะครับนี่ โอ้ นิดเดียวครับพี่น้องครับ <laughs> น่าจะเป็นเชือกที่ เกี่ยวกับ แกวไปมัดอะไรหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็น ไอ้นั่นนะครับโอ้ โหครับ ยังมีแรงอยู่ครับจะได้กินข้าวกินอะไรอยู่ นะครับ ดูครับผม โอ้เป็นเชือกด้ายไนล่อนเลยนะครับ แกน่าจะเอามัดอะไรสักอย่างแล้วแกไม่ได้เอาออกครับพี่น้องครับ ดูครับ เอ้ยอย่างนี้ก็ อันตรายนะครับ ทีนี้พอมันพันแล้วมันหมุนนะครับนกนะครับได้มันยิ่งเหนียวอยู่แล้วครับพี่น้องครับ เหนียวปุ๊บนี่ มันยิ่งพันยิ่งนั่นเข้าไปยิ่งแน่นรัดแน่นไม่มีขาดแล้วครับ นะ ดูครับ ดูตรงนี้ครับเริ่มเป็นรอยแล้วครับพี่น้องครับแสดงว่า ยังไม่นานเท่าไหร่ครับ ยังไม่นานเท่าไหร่ยังไม่นานเท่าไหร่ นะเริ่มแล้วครับเริ่มบาดแล้วนะครับนี่ เป็นแผลเลยครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับระมัดระวังเลยนะครับ วันนี้มาดูนกทั้งช่วยนก <laughs> โอ้แน่นครับติดแน่นเลย คือมันเคยมี พี่น้องเรานะครับติดจน ขานี่ขาดเลยนะครับพี่น้องครับขานี่ขาดเลยนะถ้ามันช้ำมันเน่านี่คือขานกขาดอย่างเดียวครับ นะครับ อย่างเช่นบางคนแต่ก่อนคือเอาหนังยางนะครับรัดขามันเนี่ยนะครับผม โอ้โหตรงนี้ติดนิ้วครับเกี่ยว นะครับเน่าเลยนะครับพี่น้องครับหลุดแล้วครับโอ้โห เอาให้ดูนะครับนี่ครับรอย ครับเกือบแล้วครับ ดีนะที่มันถึงนะครับ เอาไปเข้าไป นะครับผมโอ้ รอดแล้วครับโอ้ขาทีเนี้ยต้องดูแล้วครับว่า ยังไง <laughs> ครับ เจ็บขาครับทีนี้นกอ่ะ ขาเสียหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ โอ้ เนี่ยครับดูครับเชือกไนล่อนเลยนะแกน่าเอาจะผูกอะไรสักอย่าง เหมือนจะเป็น ผูกรวงข้าวหรือเปล่าครับที่เอาข้าวให้นกนะครับ เนี่ยครับอย่างเช่นอันนี้ครับนี่คือแกผูกนะครับแกใช้เชือก นะครับน่าจะเอา มาผูกกับ ข้าวนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับอู้ระวังระวังเลยนะครับ พี่น้องที่เลี้ยงนกเขาอย่าให้มันมี ปลายเชือกอะไรเล็ดลอดมาเลยนะครับ นี่ครับมันเกี่ยวอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี่ นี่อันหนึ่ง นะครับนี่โดยเฉพาะ ที่คุมนี่แหละครับผมที่คุมนี่อันตรายเลยแหละนะครับ ที่เราจากผ้าที่เราตัดจากกรรไกรมานะครับแล้วมันทีนี้มันเป็นด้ายนะครับที่หลุดลงมานะครับเกี่ยวกับ ขานกนะครับ เอาเป็นอย่างไรบ้างนะครับดูอาการหน่อยนะครับโอ้โหดูครับ เป็นร่องเลยครับผม เป็นร่องของเชือกเพราะว่านกมันบินนะครับบินแล้วดึงนะครับพี่น้องครับ ดูครับเสียศูนย์ในการยืน โอ้ โอ้ ต้องรอลุ้นต่อไปแล้วครับทีนี้ ขอระมัดระวังนะครับ จุดนี้นะ ของผมก็เคยโดนเหมือนกันนะครับ ผมถึงเข็ดเลยครับพี่น้องครับเวลา เอาผ้าคลุมเนี่ยถ้ามันมีปลายเชือกปลายด้าย นะครับ ตัวแรกก็คงจะไม่ได้ ดูอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอื่นนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูอีกตัวนะครับ ยังไงตัวนี้ พันอีกหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ ตัวนี้น่าจะมาใหม่ครับเพราะว่าผ้าคลุมแบบนี้ไม่เคยเห็นครับนก ของแกไม่เคยมีแบบนี้นะครับ น่าจะเปลี่ยนมาใหม่ โอ้มีบัวแต้มอยู่หนึ่งเส้นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองเอา เทียบคูดูครับ โอ้โหดูครับแต่ขอแกก็มีแต่ เสียวๆอะครับพี่น้องครับดูครับ <laughs> โอ้ตาสายดูครับนี่ยังก็ร่วงแล้วนะครับนี่ดีนะครับที่มันยังไม่หนักเท่าไหร่ถ้าหนักนี่คือเรียบร้อยครับผม โอ้ ห้อยนกแต่ละเด็ดเสียวๆทั้งนั้นเลย อาจารย์ใหญ่ผม ครูหรือเปล่าครับตัวนี้ มีอารมณ์ครูหรือเปล่า ครับ โอ้มีบัวแต้มนะครับ 2-3 เส้นอยู่ครับพี่น้องครับ นกตัวนี้
บ่มีเวียกมีงานหยังให้กูมาขอเงินกู
คูอยู่ครับคูอยู่ ตัวนี้ล่ะ
บ่มีเวียกมีงานหยังให้กูมึงมาขอเงินกูนี่ว่าซั่นดอกงืดหลายว่าซั่นดอก นั่นละเฮียมาเอาคันมีแนวไป
คูหรือเปล่าตัวนี้
แล้วก็ต้องไปหาเหตุการณ์เหตุงานได้แล้ว นั่นละมานั่งขายเนี่ย
ครับ นี่แหละครับผมนกมันก็ ประมาณนี้ครับนกมันยังไม่คึกเท่าไหร่ครับ ดูตัวนี้หน่อยเสียงเล็กนะครับ น่าจะเป็นนกหนึ่งกุกนะครับตัวนี้ ขนก็ร่วงครับขนร่วงอยู่ครับนก เสียงไม่ค่อยออกครับนก หันเสียงไม่ออก ครับสีแดงครับนกตัวนี้ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ตัวนี้ ดิ้นแน่ๆครับชนกรง คูหรือเปล่า โอ้ไม่คูแล้วครับแบบนี้ ครับน่าจะมีตัวเดียวนี่แหละพี่น้องที่เกณฑ์จัดแล้วก็สวย ตัวนี้ผมเคยเห็นแล้วนะครับ ตัวนี้นะ โอ้อาจารย์ใหญ่ผมนะครับ เอาละพี่น้องครับก็ อาจารย์ใหญ่ผมไม่อยู่ครับ ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ มาเยี่ยมนะครับไม่ได้โทรนัดแกก่อนนะครับก็นึกว่าแกจะอยู่เพราะว่าแกก็ไม่เคย ไปไหนสักเท่าไหร่นะครับในนี้ก็ไปกับ พระอาจารย์ที่วัดนะครับผม ก็เลย ดูได้ประมาณนี้แหละนะครับผม เนาะเผื่อสนใจเนาะตัวนี้นะครับ ผมมาเอาให้ได้นะครับกับนกกระตาทรายนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับ เราจะคุยกันสักนิดนึง นะครับ ถ้าสนใจ ใช้ได้อยู่ครับนก หนึ่งกุกแน่ๆนะครับ ขอประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะหาที่แขวนให้แกใหม่แล้วกันนะครับผมว่ามัน อันตรายเหลือเกินนะครับผม <laughs> ดูครับตะขอ โอ้อย่างนี้ก็ ห้อยนะครับดูครับดูครับโอ้ย เสียงมากนะเดี๋ยวคงจะเปลี่ยนตรงนี้ให้แกนะครับผม เอาละพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ มาพบอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ไม่อยู่ก็ดูนกเอาแล้วกันนะครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากเตือนเลยนะครับที่เป็นเชือกเป็นด้ายต่างๆนะครับที่ ห้อยลงมาในกรงนะครับนะห้อยมันรีบเอาออกทันทีหรือตัดทิ้งเลยนะครับอย่าให้มันห้อยลงมานะครับไม่งั้นนกท่านก็จะเป็นเหมือนนกของคุณพ่อทรายนะครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ